สวัสดีค่ะพบกับช่องแล้วแต่ด้าอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แพนก็พามาโฮมสเตย์นะคะ มี เอฟ ซี โทรมาว่าอยากกินส้มตำฝีมือพี่แพนก็คือดันกันมาไกลจากสุรินทร์เลยหรือเปล่าใช่ไหมใช่สุรินทร์ไหมก็อันนี้พี่แพนก็เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้ว คือเขาบอกล่วงหน้านะคะ ก็เตรียมส้มตำเตรียมหมูมาย่างเออต้อนรับอย่างดีเลย แต่ว่าเสียตังค์ <laughs> หมายถึงว่า เอ่อ ให้น้องเขาซื้อนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ทำให้กินฟรีนะแต่ให้น้องเขาจ่ายค่าส้มตำกับ หมูย่างเออใช่ก็เขาก็โทรโทรมาเลยแล้วก็
มาบักอย่างไกลเนาะเสียตังค์กิน
เอาก็เป็นร้านค้านี่เป็นลูกค้าคนแรกเลย เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าคนแรกอันนี้ก็จะให้ดูห้องน้ำก่อนละกันมาตามพี่แพนมาเลย จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเอ้ยก้าวหน้าไปไกลมาก นี่ อันนี้พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วมั้งนี่ อ๋อยังนี่ <laughs> อ๋อพรุ่งนี้มุงใช่ไหมคะอันนี้อันนี้ก่อขึ้นเท่านี้ก่อนแล้วเราค่อยใส่อ่าเขาเรียกอะไรนะ สุขภัณฑ์ใช่ไหมคะ ใส่สุขภัณฑ์ก็เหลือประมาณสามสี่ขั้นตอน ใช่ก็จะเป็นพรุ่งนี้อ่ามุงมุงหลังคามุงหลังคาเสร็จอ่าก็ใส่สุขภัณฑ์นะคะสุขภัณฑ์เสร็จก็จะก่ออิฐขึ้นไปอีกแล้วก็ฉาบ ก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเดินท่อน้ำขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นตรงตรงขี้ของพวกเรานั่นเองนะคะ <laughs> วันนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วถ้าสมมติว่ามุงเสร็จใส่สุพรรณเสร็จก็สองสามวันก็เสร็จแล้วมั้งเนี่ยโอเคป่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของห้องน้ำนะคะสิ้นเดือนเราจะมากางเต็นท์นอนที่นี่กันใครสนใจมาเลยเดี๋ยวพี่แพนแจ้งอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะทุกคน ไป เราไปทำ ย่างเนื้อไว้รอ เอฟ ซี พี่แพนกันไป อันนี้พี่แพนก็จะเก็บผักบุ้งอ่า นี่ได้แล้วสามยอด ปลอดสารพิษแน่นอนนี่เราเดินหาเก็บผักบุ้ง ฝั่งนี้มีไหมวะมาดูฝั่งนี้ ให้โยมก็ รดน้ำต้นไม้รดเยอะๆเลยเด้อพล พล พลเอ้ย พล เฮ้ย รถเยอะๆเด้อ ไม่ใช่รถเยอะๆไม่ใช่สูงๆโอ้ยบ่าแห้งถ่ายดูมันดิ โอ้ตกซะเนาะสู โอ้ สั่งมาตะเลิดลงสาบุบเนาะ หัวขวนมันคักๆเบิ่งว่ะโอ้นั่นไง เอฟ ซี พี่แพนมาแล้วนุ่น <laughs> พามามาด้วย พามา เดี๋ยวเอาก่อนพี่จะข้ามไปยังไงเนี่ยยังงงเลยต้องถอดรองเท้าก่อนใช่ไหมเนี่ย โอ้ยไม่ได้หรอกขาพลิกแน่ๆ
เผ็ดไหมล่ะ
จะว่าเล่นมุกเผ็ดไม่เผ็ดเถอะไอ้น็อตเอ้ย นี่อันนี้ถึงที่ทำกินของเราแล้วทุกคน ชิป โอ้อ๋อทำไมไม่มีใครขี่รถกระบะมาวะ งงเลย
น็อตไปขี่มาให้
เออไปน็อตไปจูงมาไปลากมามีไม้มีอะไรไหมโอเคค่ะอันนี้แม่พี่แพนก็กำลัง ดังไฟก่อไฟนั่นเองนะคะ อันนี้ก็รออีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพี่แพนก็จะทำการย่างหมูไว้รอนะคะแล้วก็จะทำการตำส้มตำนั่นเองโอ้อยากกินอีกแล้วตั้งแต่พี่แพนมาอยู่นี่คืออยู่บ้านก็กินทุกวันอยู่นี่ก็กินทุกวันคือไปไหนกินทุกวันคือพี่แพนมีความสุขกับการกินส้มตำมากเลยที่มาอยู่ในที่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวรอทานพอดีก่อนเดี๋ยวเราจะมาย่างหมูกันนะคะทุกคน
เฮ้ยทำไมวันนี้กูรู้สึกอยากกินข้าวหลามวะแหม มึงอยากกินข้าวหลามหรือว่ามึงอยากไปหาน้องเขาวะ กูอยากกินข้าวหลามจริงๆแน่กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่ไอ้โอมอย่าว่าเด้อ
ฉันจะบิดหมด
โอ้ หอมมาก ความชื่นใจ แต่ผม มันงูอะไร ค่ะอันนี้เราก็ได้หมูย่างเรียบร้อยแล้วไม่รู้สุกไหมเพราะมันมันไหม้ก่อน เราเดี๋ยวเราลองซอยดูลองซอยดู ฝั่งนี้ก่อนดีกว่า ได้อยู่นะนี่ฝั่งนี้ เอ้ยเลือดออกหรือเปล่านะ เลือดออกอยู่นะนิดนึงเนาะใช่ไหมหรือหรือน้ำหมักมัน อันนี้เหรอ อันนั้นไหนมาสุกเหรอ อืมก็อร่อยเหมือนกันเลย มาสุกแล้วนะ รอบนี้อร่อยมากเลยมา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 สุกดอก ค่อยดังมา
น่ารักจริงๆนะบอกเลยว่าถูกใจใช่เลยไม่เหมือนใครเลยที่ผ่านมาไม่เหมือนเคย ทำได้แต่กดหัวใจแล้วน้องจะรู้บ้างไหมพี่ก็อยากจะเข้าไปเข้าไปในใจหนูไงจะเป็นไปได้ไหมจะรอ
นี่ค่ะพี่แผนก็ได้หมูแล้วอันนี้ก็จะลองชิมก่อนที่ เอฟ ซี จะมา โอเค จัดสักสโต๊กก่อนอันนี้เป็นสูตรใหม่น่าจะเด็ดอยู่นะ อืม ได้ได้ เอออันนี้ยังไม่สุกกว่าน็อต อันนี้ก่อนแล้วกัน อืมอย่างแซ่บอะน็อตสูตรเนี้ยพี่แทนจะจำไว้ สูตรเด็ดแล้วแต่ด้านะคะ
A few moments later.
มาเถอะ
เอ้ยมาแล้วช่องแล้วแต่ได้แม่งเพื่อนเขาโหดนะวะ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยพี่
เอ้ย
เฮ้ยมันใช่อย่างที่ผมเห็นไหมพี่
ผมตามไม่ฝาดใช่ไหมพี่
แลมโบ
เอ้ย
อย่าว่าขับแลมโบเข้ามาในทุ่งนาโอ้โห เฮ้ย
หลบต้องหลบเขาหลบเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
สุดเลย ขับแลมโบมาดินะ
โอ้สุดโคตรเฮียครับโอ้
โอ้พวกยาจก พวกนี้ไม่ไหวพวก
อยากเจอ
เฮ้ยขี่มา ขึ้นไปเลย เฮ้ยมาอีกแก๊งเลย เอาเอาไปแลมโบเลย ยอดยอดยอดมา เฮ้ยเข้ามาได้ไงวะไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยไหวไปดิโอ้ย
นี่เอาจริงใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยได้เหรอ เฮ้ยได้ได้ สวยสวย โอ้ เฮ้ยกระบะได้ไหมได้ปะล่ะกระบะได้ปะ โอ้ยแต่งตัวยังสิ โอ้ตายตาย
ผมเป็นชิวเนี่ย
โอ้ซิวโพดเหรอวะ
สถานการณ์ไม่ดีมันก็อยู่สายชิวกันแหละ
อ๋อเอองั้นเราให้ไปช่วยงานหน่อยเด้อดูทำงงทำงานไม่เป็นเลย
ทำงานอะไรอีกแหละ
ไอ้ซอกกาวเอ็นดี้เลย
เออ
เออกินอะไรไปหากินแต่ในดูแต่งตัวส้นตีนเหี้ยเลย
อะไร จะเหล่าอะไร
เมาตลอดเมาวะนี่
เมาแล้วเหรอ
อะไร ใครเมา
ทำไม ทำไม
เมาที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งตัวอะไรเงี้ย
ผมนี่เป็นชุบดาน้ำ
ชุดประดาน้ำ
ชุบดาน้ำนั่นแหละสวัสดีไม่เจ้าบางบนกบกเดีย
โอ้โหกินหึงเลยสวัสดีครับผมโอ้อันนี้มามากับใครเนี่ยทีมงานไหนเนี่ย
ทีมงานหมดเลยครับ
โอ้ยเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวคนมามิดนิดเดียวดูหน่อยโอ้ อันนี้ เอฟ ซี ช่องไอ้แพนแล้วแต่ได้เลยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาทำอะไรกันเนี่ย
ลองชิมเลยชิมส้มตำ
อยากเฮ้ยแพนนี่อยากกินส้มตำโอ้เฮ้ยนี่มันหน้าคุณคุณว่ะ เฮ้ยหน้าคุณ หน้าคุณคุณว่ะเอาเอาจัดจัดให้
มานั่งกินเชื่อมมะละกอเร็ว
เฮ้ยมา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  อะไร
อยากกินเชื่อมมะละกอนี่
คืออะไรเชื่อมมะละกอ
โอ้มะละกออะไรหวานขนาดนี้มีเกลือไหมตัดหวานหน่อย
เอาเอาชิมชิมเนื้อก่อนเอาเอาเอา
อ่านี่ครับผมเชิญครับผม
เนื้ออะไรครับเนื้ออะไรครับเนี่ยก็
นี่ค่ะอันนี้ชิมได้เลยอันนี้
ให้ชิมก่อนแล้วค่อยบอก
เป็นเนื้อหมาชั้นเยี่ยม
โอ้อย่าบอก
อย่าไปบอกเขา
เขารู้อยู่
กูใน
เป็นไง
บอกเขา
พอจะพอจะเปิดร้านได้ไหมพอดีเขาจะเปิดร้านเนี่ย
ได้พี่ได้อร่อยเลย
แต่ที่ทีเด็ดมาคืออยากเขาอยากมากินส้มตำไม่ใช่นี่เนี่ยไอ เนี่ย เอฟ ซี เอ้ยท่านไอ้ไล่สดกินเหล้าขาวเฉย
ไล่ไล่สดเราขาวเนาะ
แม่แล้วสาน้ำเนาะ
กินจริงป่ะ
เอาคือเราขาวเนาะคนคนอินดี้เลยคนนี่
เอ้ย
ไอ้ที่มาได้เพราะว่าเมาเหล้าขาวนั่นเนี่ยมาเพราะเมาทำไมเมาไม่มาเนี่ย
โอ้ตายตายตาย
โดนไอ้วิสกี้ไว้อะ
มาดอก เราก็เขาเซเว่นดี
เขาเส้นสภาพเนี้ย
เขาเป็นเขาเขาเป็นเขา
เพราะว่า
ก็ไม่เขาในสภาพ
เอ้ยแกดูคือเหมือนท่านฤาษีนะดูไปดูมานะดูไปดูมา
ห้ามแปด
เอ้ย มาทั้งทีไปแต่งตัวอย่างงี้โดดน้ำให้ดูหน่อยไป
สิวสิว
เป็นไหมดิไม่ใช่
อุ้ย
คือแบบแต่งตัวชุดประดาน้ำอยากให้จัดให้ดูหน่อยไป
ก่อนที่จะเจอผมเอาเจอหัวใจก่อนนั่นนะ
หัวใจระดับหัวใจได้ดี
ระดับหัวใจเขาจะกล้าลงน้ำแบบนี้นี่
เจอผม ผมนี่มิสเตอร์ชิตาครับถึงผมจะรูปไม่หล่อแต่กระดอน่ารักนะครับผมอ่า
โอ้คงมีแฟนยังนี่ครับหน่อยครับ
ไม่มีครับผมโสดครับเมียตาย
เมียชื่ออะไร
เมียชื่อหลินครับผม
ตายแล้วโอ้แล้วเราไปหาเมียใหม่นะ
ตายแล้ว Okay. ก็เอ่อวันนี้ก็มีสำรองไว้อยู่
สำรองแล้วโอ้
เจ็ดแปดคน
เฮ้ย จะเลี้ยงเขาไหวนี้สภาพเดียว
เฮ้ยเอ้ย
เนี่ยใจเกี่ยว
เอาเอาคลิปลงบอกก่อนเด้อ
ทำไมบ้างไม่ต้อง อ่ะช่วยช่วยชิมให้เขาหน่อยว่าจะเปิดร้าน
เปิดละ
ตำแล้วแต่ด้า
ให้เอาพูดความจริงบ่
ยังไม่กินเลย ไม่กินเลยท่านอันนี้ไม่คิดค่ารีวิวเด้อนี่ช่องแพนด้าเขายังไม่ดังเข้าเท่าทัน
นี่ก็โอเคก็ช่วยกันไปเพราะว่าถ้าถ้าผมไม่มาไม่ดังนะนี่
ช่วยช่วย อืม
ผมบอกให้นะถ้าผมมาถ่ายคลิปช่วยพวกคุณนี่คนจะรู้จักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเนี่ยนะคุณรู้ไหมว่า สาธุนี่โทรหาผม
รู้ อ่า
เอา ตัวมาใหม่
เขาจะมาตรวจสอบดิ
เฮ้ยแล้วแล้วเป็นไงกันเนี่ย
เอ้า ก็ผมโดดไปคุณใส่สีเห็นไหมผมผมนี่ขึ้นสีฟ้าเลยเห็นไหมนี่เอ่อผมจะบอกผมจะพูดนี้ผมนี่ปรมาจารย์ของเรื่องส้มตำนะครับพอดีผมเนี่ยได้เป็นแขกรับเชิญไปตัดสิน
อ่า
เฮ้ย
ส้มตำระดับโลก
จะบอกว่าเป็นกรรมการ
อ่า
ถูกต้อง
เฮ้ยแล้วพากรรมฐานมาจากไหนเนี่ย
ผมจะบอกงี้อ่าส้มตำนี่ มันจะมีส้มตำไทยใช่ไหมครับ
ครับผม
ส้มตำอีสาน
อืม
อ่า
แต่ถ้าเราอยู่อีสานเนี่ยมันต้องนัวรสชาติมันต้องแซ่บนัวปลาร้า
ต้องถึง
ผงชูรส
อ่า
ผงชูรสนี่นะ
อ่าไม่ได้กินหรอกกู
มันต้องเป็นชูรสที่มันเม็ดใหญ่ๆนะ
อ่า
ถ้าเม็ดเล็กๆเนี่ยมันจะไม่นี่
อืมไม่ได้กินหรอกกูกินแต่หมูเพราะล่ะ
โอ้เนี่ย
กรรมการนี่ยังคักปานนี้ไหมเอากรรมการช่วยป้อนกรรมฐานหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเอง
โอเคนะ
ฮะ
โอเคดิ นี่เป็นประมาณตำไทย
อ่ะ
เพราะว่านี่เขาจะใส่แค่มะนาว
อ่ะ
น้ำตาลใส่ปลาร้าแล้วก็น้ำน้ำอ่าน้ำปลาแต่ผงชูรสนี่เขาไม่ใส่
แล้วก็ ยาเบอร์หนู
ท่านกรรมฐานสุดว่ะ
จ้า
อันนี้ประมาณตำไทยนี่รสชาติคนไทยกินนี่ถือว่าอร่อยแต่ถ้าคนอีสานเนี่ยต้องเม็ดนัวผมนิดนึง
ถือว่า อ่า
นะครับอืม แต่ผมอีสานไง
อ่าอ่า เป็นไงครับ
อร่อยใช้ได้ใช้ได้
แต่กินแล้วน่าจะตึงประมาณห้าวัน
ตึงยังไงล่ะ
เพราะว่าใส่ฟอร์มาลีนไปด้วยแต่ผมไปตัดสินในรายการเนี่ยส้มตำเลย
นี่คนไทยส สไตล์คนไทยคนไทยคนอ่า
อะไรนะ
จะ
เขมรนี่
ไก่ย่างวิเชียร
พูดแทรก
อร่อย
จะพูดแทรกอะไร
ต้องมาเรียนเนี่ย
อืม ฮะต้องมีการการลงการเรียนด้วย
ใช่
อืม อ่าเดี๋ยวผมเรียกไอ้คนตามมาแล้วอธิบายเขาคะแนนเต็มสิบแล้วกันเนาะให้
ทำแป้ง
โอเคโอเคอ่ะ
เขาฟังเองเลย
โอเคค่ะอันนี้ก็ได้กินแล้วแล้วเดี๋ยวให้แกคุยโทรศัพท์ก่อนแกจะคอมเมนต์ให้
ส่งไปอีกรอบนึงครับใช่อันอันรอบแรกคือส่งไปแล้วอันเมื่อ วันนี้อีกรอบนึง
ฟังคนนั้น
เอ่อรวยพันล้าน
โอเค อุ้ยไอไอ test test ad เท่าไหร่อะสามสิบห้าบาทเหรอ
อ๋อเออ นี่ถามเราก่อนเลยนี่
ทำได้ไงวะ
ฮะ
เป็นเป็นจังไหนเนี่ยตำฮง
จริงเนี่ย อุ้ยมีเบียบ
อยากบอกคำเดียวว่า
อันนี้
ตาย
อย่างนี้เลยครับผม
อันนี้กรรมการนี่
อย่างนี้คืออะไรทำบอกซ้ำนี่
นี่
ผงชูรสนี่ยังสี่เลยครับผม
อ๋อ สามพันเนาะ
คนทักมาหาดนี้มันก็
หั่นไปเลยเอาอีกคนมาตำ
อ๋อเมนบอก
ตายเลยนี่
เดี๋ยวให้แกให้คะแนนเลยเมื่อกี้คุยสัมภาษณ์แล้วบอกว่า
เอาเอาจริงๆนะ
เป็นกรรมการเลยเนี่ยนี่ การให้คะแนน
คือคือคือเรื่องเรื่องไอ้ส้มตำนี่นะครับผมกินมาทุกสูตร น้ำปลาร้านี่ที่บอกว่าเนี่ยอร่อยที่ไทยผมกินมาหมดแล้ว
โอ
นะครับคือ
้
ท่านเซอร์เนี่ยอ่าอับดุลลอแยกเนี่ย
เราเยอะ
ลอแยกเนี่ยที่ว่าที่ผมเป็นหุ้นส่วนอยู่ที่อ่าดูไบ
ดูใบเฮ้ย
ใช่ผมไปตำส้มตำให้เขากินนะคุณรู้ไหม
ดูใบของแท้
จริงๆ ทีนี้ ผมถึงสามารถแบบว่าคือผมมองเนี่ยผมรู้เลยว่าอร่อยไม่อร่อย
อืม
ตื่นเต้น
โอเคให้ให้คะแนนให้ให้คะแนนสีสันก่อน
ตื่นเต้นมากกว่าเนาะตื่นเต้น อ่ะสีสัน
ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่าน
เย้ เอาอย่าง
ถือว่าผ่านเลย
สีสันสีสันสีสัน
แต่รสชาตินี่ ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นวะแต่รสชาตินี่ก็อร่อยนะครับ อร่อยในที่นี้หมายถึงว่าเป็นรสชาติของคนไทยกิน คนไทยคน เขมร
อืม
แต่ถ้าคนอีสานนี่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านใช่ไหมคะ
ไม่ผ่านถ้าคนอีสานคนอีสานมันจะเป็นประมาณรสชาตินัว
อ๋อต้องนัวกว่านี้
ใช่ต้องผงชูรสนี่สไตล์ไทย
ไม่อันนี้อ่ะมันเป็นปลาร้าต้มเป็นขวดอ่ะมันไม่ไม่ไม่อันนี้ก็คือมันไม่ค่อยๆเท่าไหร่จริงๆ
มันไม่เกี่ยวกับปลาร้า
เอาละ
ผงชูรสใส่น้อยไป
โอ้
คนไทยเนี่ยต้องเน้นผงชูรสนัวๆออกนัวๆเลย
ใช่
คือผมตำส้มตำนี่นะคะแนนนี่ร้อยนี่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เทพจริงๆ
เดี๋ยวถ้าขนาดนี้ให้แกลองลองไปกินฝีมือแกสักครั้งไหม
ให้ให้ให้เพิ่นทำไปกินไป
เอาก็ได้นี่
ไปไป
เออ
อ่ะผมก็ได้ในรายการเราไง
แล้วก็ทำคลิปไปให้
ใช่
อีสานสุดลวดเราไง
ใช่อีสานสุรวดถามว่านัวไม่นัวผงชูรสใส่เยอะไม่เยอะ ดูหน้าผากผมก็รู้ครับ ไปหมดแล้ว
แต่แต่เนี้ย เป็นรสชาติสไตล์คนไทย
อ่าฮะ
อันแบบนี้ก็คือผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าไม่ไม่ทั่วไปก็คือสไตล์คนไทยอร่อยเลย
ทั่วไปใช่ไหมทั่วไป โอ้ย
แบบ
อ่า
บอกมาถือกระดานเนาะ
คนไทย แต่ถ้าเป็นแนวอีสานนี่ถือว่าต้องปรับปรุงนิดนึง
เอาง่ายมันต้องนัวกว่านี้
อ่าต้องนัวกว่านี้ต้องแบบรสชาติอีอย่างว่าขึ้น
อ่า เอาอีก
ก็เอา
เหนียวเถอะวะ
อย่าง
วันหลังวันหลังเราไปชิม
ได้
ลองไปที่บ้านเลย
ของแก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายที่ที่บ้านเลย
อ่า โอเค
จะได้
ก็วันหลังเดี๋ยวพาบุกบ้าน
จะได้
ได้ครับ
อ่าจะได้ได้สูตรด้วยจะได้รู้ว่ามัน
สูตรด้วยจะได้สูตรเขาด้วย
อ่าต้องใส่แบบไหน
อร่อยสุดๆแค่ไหนพี่แพนจะไปลอง
เดี๋ยวขอผมอยากให้แบบนั่งเลยแล้วก็ดูผมตำ
อ่า
ห้ามขัดห้ามอู้ห้ามอู้อ้าวไม่ได้ถ้าผมได้ทำนี่ถ้าไม่อร่อยนี่ไม่ใช่ผมอะ
อ่ะพรุ่งนี้ไปเลย
พรุ่งนี้เลยได้ไหม
พรุ่งนี้จัดเลยจัดเลยพรุ่งนี้ไปเลย
ให้หายคาใจเดี๋ยวไปทั้งสายคิวเลยแล้วให้คะแนนคืนบ้าง
ผมอยากให้ลอง อ่าโอเค
ถ้าไม่อร่อยจับโยนลงน้ำไปเลย
โยนส้มตำอ่ะ
โยนคนนี่แหละโยนน้ำไปเลยคนตำเนี่ย
เพราะผมมาถ่ายช่วยพวกคุณนี่คนรู้จักค่อนประเทศนะผมบอกให้
อ่าคอนค่อยใหญ่เลยวะ
ยังว่าอยู่จับเสยผมอยู่เลยเสยจนหัวลกไป
มีปัญหาก็ส่งผมไง
เออ
เพราะน้ำอยู่ในหน้ามัน
กินกินพวกชุลลายหมด
ดูไบเขาจะกินอย่างนี้เดีย
อ่า
ได้ครับ
เขาไม่มีเนี่ยโควงโควิดนี่
อ่า เอาไปกินคนเดียวเลยไป เอาไปเลยเอากลับบ้านเดี๋ยวผมไปเอาพรุ่งนี้
งั้นแหละทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าพี่แพนจะไปบุกบ้านมิสเตอร์ชิตะ
มิสเตอร์อาชิตะ
ชิชิชิตะ
Yeah, yeah, yeah. Also, すみません。
这那那个
あのがすべて。
我的沙瓦你那
Yeah.
哎呀，
ไปใส่นะ
不如。
โอเค ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ไปแล้วสู้
안녕하세요。
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเกียรติ